ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กๆครับ น้องก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายก็ใกล้ๆกับหมายเก่าครับ ที่คูอ่างนะครับผม วันนี้เซียนหมิวก็ยังข้องใจอยู่ครับผม เอ่อมาใส่คูอ่าง คูอ่างสิบกว่าคำครับผม ตีปีกนะครับผม วันนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วครับตรงนู้น ที่ใส่สบายเลยครับผม ครับผม อยู่ใกล้ๆกับบ้านยางตะกวยครับผม อยู่ฝั่งนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูหมายครับผม ครับผมนี่ครับมากับเซียนหมิวครับผมเซียนหมิวไปแล้วครับผม ตรงนู้นครับ ไปตามไปคูอ่างครับ เมื่อกี้ก็ตีปีกครับผม อยู่ตรง ต้นยูคานู้นครับผม นู่นครับ ตรงต้นยูคาสูงๆนะครับผม ห่างสิบคำนะครับผม เกือบสุดครับผม นะครับ ตรงนู้นเขาก็ ปลูกแตงโมครับแล้วเลาะ ใกล้ๆถนนครับผม ปลูกแตงโมครับ ผมว่าจะไปใส่ตรงนู้นครับผมครับต้นสูงๆครับ เห็นมันตีปีกใกล้ตัวอื่นดีครับผม นะครับ อยู่ใกล้ๆป่านะครับ เราเลาะใกล้ๆป่า นะครับต้นสูงๆนะครับผม เดี๋ยวไปใส่ตรงนู้นครับผม วันนี้เขาเอา เพชรน้ำหนึ่งมาครับผม นี่ครับ ได้สี่แต้มนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะได้แต้มหรือเปล่า ครับมาลุ้นครับผม ดูครับ นกตีปีกไปแล้วครับผมนู่นครับ ตีปีกไปนู่นครับ นกเยอะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับผม ออกหมายช่วงบ่ายๆครับผม ช่วงบ่ายๆอากาศก็ดูครึ้มๆครับเมฆเยอะครับวันนี้ นะครับผมขันอยู่ต้นใหญ่นะครับ ครับผมใส่ตรงนี้ครับ เข้าไปหาเพชรน้ำหนึ่งครับผม โดดมาจากฝั่งนี้ครับผม มาลงอยู่ตรงนี้ครับ โดดเข้าไปครับผม เพชรน้ำหนึ่ง คูคู ติดครับผมน่าจะถูกเล็บครับผมนี่ครับ หลุดครับผม น่าจะติดเล็บครับผม กำลังจะคูครับผม พอดี ยังไม่ทันคูครับผม เพชรน้ำหนึ่งคูโดดออกครับผม น่าจะเกี่ยวเล็บมาเลยครับผมนี่ครับ ยาวประมาณจากนู่นมานี่ครับผม โอ้ ใส่บ่วง หันไปอย่างนู้นครับผม ถ้าหันอย่างนี้น่าจะติดครับผม ใส่บ่วงหันไปนู้นมันลงมาตรงนี้ครับผม ลงมาจากฝั่งนี้ครับ น่าจะถูกเล็บก็หลุดครับผม โอ้จะได้แต้มก็ไม่ได้ครับผม หลุดครับผม ครับผม เก็บก่อนครับผม ครับผมเก็บแล้วครับ โอ้ จะได้แต้มก็ไม่ได้แต้มครับผม ติดก็หลุดอีกครับผม โอ้ย ติดหลุดครับ น่าจะถูกเล็บครับผม เอ่อ เสียนหมิวก็กลับก่อนครับผม พอดี เกี่ยวข้าวครับวันนี้ เกี่ยวข้าวของตัวเองครับ เออกลับก่อนครับผม คูอ่างก็ไม่ได้ครับผม มาตามคูอ่าง เสียนหมิวมาตามคูอ่างก็ไม่ได้ครับ ใส่ที่ก็ไปอีกที่ครับผม ก็เลยกลับก่อนครับเกี่ยวข้าวครับผม ผมก็เก็บแล้วครับ จะได้แต้มก็ไม่ได้ครับผม โอ้ย ลงหากินตรงที่เขา ไถ น่าจะปลูกมันครับผม ไถไว้ครับนกลงมาเต็มเลยครับผม โอ้รถก็อยู่นู่นครับผม อยู่ไกลครับผม ครับผม ถึงรถแล้วครับผม เออ เย็นแล้วครับผม กลับคนเดียวครับ ครับผมก็หมายก็เป็นหมาย ไอ้คูอ่างนะครับผม หมายคูอ่าง วันนี้ก็ พอได้ลุ้นครับผม ลงเข้าหาอยู่ครับ ก็ ติดน่าจะถูกเล็บครับผม เข้าไปไม่ทันได้คูครับนกต่อคูโดดออกครับผม เกี่ยวบ่วงออกมาด้วยครับ ไม่ได้แต้มนะครับผม ไม่เป็นไรครับพอได้ลุ้นครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ